ครับ มื้อนี้ผมก็พาพี่น้องมาอยู่ดงสลัดไดครับ เฮาก็อยู่บนภูเขาคือเก่าแล้วครับ อยู่บริเวณลานหินเนาะครับ สำหรับพืชชนิดนี้เพิ่นก็มักเกิดอยู่บริเวณลานหินครับ หรือว่าอยู่บนก้อนหินใหญ่ครับ ครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งความสวยงามของดอกของเพิ่นครับ ว่ามีลักษณะใดแน่เนาะครับ มื้อนี้ก็มาพบเจออยู่หลายกลุ่มครับ ซึ่งก็มีสีสันแตกต่างกันไปครับ แต่ละกลุ่มเนาะครับ ถือว่ามีความสวยงามอยู่ในโตของเพิ่นละครับ ครับ นี่ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งครับ สำหรับดอกของเพิ่นเนาะครับ เวลาดอกเพิ่นยังอ่อนก็สิเป็นสีเหลืองละครับ พอเวลาแก่ขึ้นมาครับ เพิ่นก็สิติดลูกติดฝักเนาะครับ เพิ่นก็สิมีลักษณะสีแดงรูปหัวใจครับ เหลียวเบิ่งก็คล้ายรูปหัวใจครับ ถือว่ามีความสวยงามของเพิ่นละครับ ซึ่งสีสันของเพิ่นก็มีความโดดเด่นครับ เพิ่นสิมีสีเหลืองและก็สีแดงให้เฮาเห็นเนาะครับ ถือว่ามีความสวยงามครับ แต่ว่าก็จัดเป็นพืชที่มีฤทธิ์อันตรายจักหน่อยครับ บ่ว่าเพิ่นสิเป็นมีหนามเนาะครับ เวลาเฮาจับก็อาจสิสะกิดมือเฮาได้ครับ สำหรับหนามของเพิ่นเนาะครับ แล้วก็ส่วนยางของเพิ่นครับ ยังมีฤทธิ์เบื่อเมาเนาะครับ ถือว่าเป็นสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งก็ได้ครับ ที่มีฤทธิ์อันตรายจักหน่อยครับ สำหรับสลัดไดเนาะครับ ครับ เฮาก็เบิ่งความสวยงามของเพิ่นครับ ผมก็สิขอเว้าเกี่ยวกับความอันตรายของยางของเพิ่นล่ะครับ ว่ามีความอันตรายลักษณะใดแน่เนาะครับ ครับ สลัดไดครับ ทุกส่วนของลำต้นเพิ่นก็สิมียางล่ะครับ ส่วนยางของเพิ่นก็สิมีรสร้อนเบื่อเมาครับ แล้วก็มีพิษค่อนข้างรุนแรงครับ สำหรับยางเนาะครับ ครับ ถ้ายางของเพิ่นครับ ถืกหูถืกตาของเฮาครับ อาจเฮ็ดให้ตาบอดได้เนาะครับ หรือว่าถูกผิวหนังผู้ที่มีผิวหนังบอบบางครับ อาจสิเฮ็ดให้ระคายเคืองหรือว่าอักเสบได้ล่ะครับ ถ้าถืกผิวหนังสัตว์หรือว่าโดนหนังสัตว์ตัวใดตัวหนึ่งครับ อาจเฮ็ดให้ขนเพิ่นร่วงหล่นได้เนาะครับ สำหรับยางของสลัดไดครับ ถือว่ามีฤทธิ์อันตรายจักหน่อยครับ ครับ แล้วก็ยังมีฤทธิ์ที่เป็นยาถ่ายอีกชนิดหนึ่งครับ ที่เป็นยาถ่ายอย่างรุนแรงเนาะครับ แต่ว่าหมอสมุนไพรเพิ่นก็ยังนำไปเป็นสมุนไพรครับ เพิ่นก็สิเอาต้นที่มีอายุหลายปีครับ ที่เป็นแก่นเนาะครับ ที่ยืนต้นตายแห้งครับ มาเป็นสมุนไพรเพื่อเข้าเป็นเครื่องยาหอมครับ แต่ว่าผมก็สิบ่ขอเอ่ยไปถึงเนาะครับ เพราะว่าให้ผู้ที่เพิ่นเชี่ยวชาญเนาะครับ นำไปใช้จะดีกว่าครับ สำหรับสมุนไพรที่มีฤทธิ์อันตรายครับ เพื่อสุขภาพของพี่น้องและก็ตัวเฮาเองละครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็สิพาพี่น้องเบิ่งไว้เพียงแค่นี้แหละครับ ถ้าถืกอกถืกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจครับ เฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปเนาะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ